ที่มายุ่งเกี่ยวข้องกับคุณทั้งหมดเนี่ย พอถึงวันที่พิพากษาแล้วนะครับคนพวกนี้เจ้าหน้าที่เขาจะไล่เช็คบินทั้งหมด นะครับ ใครที่บอกว่ารักนักรักหนาเนี่ยนะครับระวังให้ดี นะครับเออใครที่บอกว่ารักนักรักหนาเนี่ยนะนะครับพวกคุณระวังให้ดีนะครับพวกคุณจะโดนตรวจสอบทั้งหมดเลยนะครับเวลาลูกความคุยกับผมผมรู้นะว่าโกหกแล้วก็พูดความจริงนะครับนะตอนนี้มีคำศัพท์ใหม่นะครับการล่อนออนไลน์นะครับนะเออ นะ นี่นะครับแล้วมันก็จะเกิดขึ้น นะครับ นะครับแล้วมันก็จะเกิดขึ้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับ โดนตรวจสอบทั้งหมด จริงๆนะครับ คนที่ว่าสมมุตินะครับสมมุตินะครับว่าคดีเนี่ยจำเลยนะโดนตัดสินนะครับให้ประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิตเนี่ย นะครับ ความวิบัติมันจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างนะครับแล้วก็จะโดนตรวจสอบทั้งหมดนะครับเส้นทางในด้านการเงินนะครับ เห็นไหมล่ะ อย่าง Impossible เนี่ยนะเห็นไหมล่ะได้ข่าวนะครับว่าซื้อที่กี่ไร่กี่ไร่ นี่นะครับเห็นไหมล่ะไปซื้อที่กี่ไร่กี่ไร่เมื่อก่อนนี่มีข่าวเรื่องว่าไปซื้อที่ให้จำเลยนะครับสวนยางนะครับเดี๋ยวโดนไล่ตรวจสอบหมด นะครับเออว่าคุณเอาเงินที่ไหนมา Impossible เอารถที่ไหนมาเห็นไหมอ่ะมีการฟ้อนลำฟ้อนนั่นฟ้อนนี่นะครับใครเป็นคนจ้างฟ้อนฟ้อนลำอะไรอย่างนี้นะครับโอนเงินมาทางไหนนะครับเดี๋ยวกลุ่มพวกนี้ตอนนี้เขาจดชื่อไว้หมดแล้ว นะครับ ในกลุ่มพวกนี้นะครับคุณย่าคุณเยอะอะไรพวกนี้นะครับนะคุณย่าอา ฮิเนี่ยนะครับนะครับระวังนะครับเขานะครับ เขาวางชื่อไว้หมดแล้วนะครับตอนนี้เขาขีดเส้นเขียนแผนไว้หมดแล้ว นะครับแม้กระทั่งในที่สกลนครนะครับที่ไปขุดไปไถนาทำปลูกเนี่ยนะครับรายชื่อทั้งหมดเขาเตรียมกันไว้หมดแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะไปค้นหาในวันข้างหลัง นะครับไม่มีนะครับญาติพี่น้องทุกคนนะครับ วันนั้นเขาจะตรวจสอบเส้นทางการเงินของทุกคนหมดนะน้าแต่เขากำลังมาตรวจสอบนะครับแล้วเหมือนกันนะครับนะ นะครับเออ อันนี้มันเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับนะเจ้าหน้าที่เขาจะต้องตรวจสอบทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติของฝั่งจำเลยนะครับทุกๆคนเลยนะครับญาติทุกคน ว่าในช่วงที่จำเลยเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยนะครับเออนะครับเกิดพิษตนผู้ต้องสงสัยขึ้นมาเนี่ยนะครับนะนะครับใครที่มามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย นะครับลุงลุงอ้าวนานนะลุงหัวอาอาอาไม่นานนะครับการตรวจสอบนะครับเออไม่นานนะครับ ไม่นานเพราะมันเป็นคดีต่อเนื่อง นะครับมันเป็นคดีต่อเนื่องนะครับ นะครับถามว่ามันนานไหมนะครับเส้นทางการเงินเนี่ยมีมาถึงใครบ้านนะครับจากน้าด้วยไหมทุกคน นะครับทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยมันกับน้าไม่เกี่ยวนะครับเพราะน้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับจะบ้าแล้วใครจะโอนเงินมาให้ฝั่งตรงข้ามไม่มีนะครับ นะ นะครับถ้าน้ามันอยู่ฝั่งโจทย์นะครับน้าแต่อยู่ฝั่งโจทย์ นะครับเออฝั่งจำเลยทุกๆคนฝั่งที่คนโดนจับทุกๆคนเนี่ยนะครับเออนะครับโดนหมดนะครับไม่ต้องไม่รอดนะครับพระอาจารย์พลก็จะโดนนะครับวันนั้นนะครับโดนทุกคนนะครับแต่ตอนนี้เขามีรายชื่อหมดแล้ว นะครับเออตอนนี้เขามีรายชื่อหมดแล้ว นะครับเออเขามีรายชื่อหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขามีรายชื่อหมดแล้วอย่างเส้นทางการเงินของน้าแตนะครับมันตรวจสอบไปแล้วนะครับน้าแตไม่มีอะไรน้าแตมีแต่หนี้ นะครับเงินที่สร้างบ้านก็เป็นเงินหนี้ทั้งนั้นนะครับเงินหนี้เงินสินทั้งนั้น นะครับเออเงินสร้างบ้านของน้าแตนะนะครับเออนะครับมันมีแต่เงินหนี้เงินสินนะครับบ้านน้าแตนะคุณพวกคุณอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นหลักล้านนะครับนะครับบ้านหลังกระจ้อยลุงมงคลเป็นช่างมองดูแป๊บเดียวก็รู้นะครับนะนะครับแสนสองแสนนะครับเออเงินเส้นทางไหนแล้วคุณไปดูเส้นทางไหนนะครับการทำ YouTube ของน้าแตทุกวันนี้คุณไปดูสินะครับว่าน้าแตได้เท่าไหร่น้าแตได้เป็นล้านนะครับ เออนะครับนะนะครับได้เฉียดเฉียดล้านนะครับถ้าไปถึงตัวนู้นนะเป็นล้านนะครับ เรื่องการซื้อวงซื้อวัวเนี่ยกับเรื่องการทำโรงสงโรงสีเนี่ยนะครับเออส่วนมากไม่มีใครซื้อวัวมาเป็นเงินสดหรอกจะบอกให้นะครับอย่ามาอวดฉลาดกันนะครับนะ นะครับอย่ามาอวดฉลาดกันนะครับเออเรื่องน้าแตนะครับตรวจสอบได้เลยเขาตรวจสอบมาแล้วเรื่องการเงินก่อนหน้านี้นะครับ นะครับเรื่องการเงินการทองก่อนหน้านี้เขาตรวจสอบมาหมดแล้วหนึ่งละลอกนะครับไม่ว่าจะเป็นจำเลยไม่ว่าเป็นหาเป็นเหวอะไรก็แล้วแต่นะครับน้าแตพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับเขาตรวจสอบมาแล้วหนึ่งละลอกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเขาตรวจสอบมาแล้วหนึ่งละลอกนะครับนะ